ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ที่สัปดาห์ที่สามสิบสาม ถือว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ก่อนสุดท้าย แล้ว พวกเราก็จะ เริ่มต้น ปีใหม่ของพระศาสนาจักร เมื่อมองไปทั้งปีเราก็จะเห็น มีบางช่วง ที่เราเน้นข้อความเชื่อในบางเรื่องมากกว่าเรื่องอื่น แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็เห็นว่า นั่นคือการเดินไปกับพระเป็นเจ้า ที่ สอนเราด้วยพระวาจาของพระองค์ ในวันนี้ บทอ่านจากหนังสือประกาศกดาเนียลนั้น มีความหมายมากพอเลยขออ่านให้ฟังนะครับ เวลานั้นมีคาเอลเจ้านายยิ่งใหญ่ของทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์ประชากร ของท่านจะลุกขึ้นท่านเทวดาจะลุกขึ้นจะมีเวลาแห่งความทุกข์ยากอย่างไม่เคยมีมาตั้งแต่ เริ่มมีประชาชาติจนถึงเวลานั้นในเวลานั้นประชากรของท่านคือทุกคนที่เขียนชื่อไว้ในหนังสือจะได้รับความรอดพ้น ที่เขียนชื่อในหนังสือก็คือคนที่ได้ทำคุณงามความดีแล้วก็ถูกบันทึกไว้ คนจำนวนมากที่หลับอยู่ในโขงในผงคลีดินจะตื่นขึ้น บางคนจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร บางคนจะได้รับความอับอาย และความอัปยศอดสูตลอดนิรันดร บางคนผู้มีปัญญาจะส่องแสงเหมือนแสงสว่างบนท้องฟ้า บรรดาผู้ที่ช่วยคนจน บรรดาคนที่ช่วยคนจำนวนมากให้มีความชอบธรรม จะส่องแสงเหมือนดวงดาวตลอดไป ในนี้มีความหมายอยู่บางเรื่องที่อยากจะบอกกับพี่น้องก็คือ มันจะมีวันสิ้นสุดของพวกเราและของโลก เพราะฉะนั้นก็มีเทวดาที่จะต้องมาเล่นบทบาทสำคัญคือมีการเป่าแตรและมีการ ให้พวกเราแต่ละคนนั้น ถ้าเวลานั้นยังมีชีวิตอยู่ เราก็จะตายเวลานั้น แล้วก็จะต้องไปหาพระเป็นเจ้า จะถูกพิพากษาตามบุญและบาป คนที่ ทำคุณงามความดีก็ไปอยู่กับพระเป็นเจ้า เป็นดาวค้างฟ้าที่เราได้ยินเมื่อกี้นี้ ส่วนคนที่ไม่เอาไหนเลยเนี่ย ก็ จะไม่ได้ ไปสวรรค์และยังได้รับความอับอาย อัปยศอดสู ไม่ใช่วันเดียว แต่ตลอดนิรันดร เราจะต้องเลือกชีวิตของเราว่าเราอยากจะได้อะไร ตอนนี้เราเดินอยู่ในทางที่ไปสวรรค์ก็ได้ ไปนรกก็ได้ แต่มันขึ้นอยู่กับใจของเราว่า เราพร้อมที่จะไปสวรรค์ จะต้องถือตามบัญญัติของพระเจ้า คือต้องมีความรัก ต่อท่านทั้งหลาย แล้วก็ความรักนั้นเป็นความรักที่พระเป็นเจ้าอยากให้มีก็คือความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว เหมือนกับพระเป็นเจ้าทรงรักเรา นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเรามาเห็น แล้วก็มารวมถึงพระวรสารในวันนี้จากบุญมาระโก พระเยซูเจ้า ตรัสกับศิษย์ว่าในวันเหล่านั้นคือวันสิ้นพิภพนี่นะครับ เมื่อทุกขเวทนาผ่านไปแล้ว ดวงอาทิตย์เป็นไงครับ จะมืดไป ดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงอีกแล้ว ดวงดาวจะตกจากฟากฟ้า และอานุภาพบนท้องฟ้าจะสั่นสะเทือน เมื่อนั้นประชาชนทั้งหลายจะเห็นบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมาในเมฆ ทรงพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่ เมื่อนั้นพระองค์จะทรงใช้บรรดาทูตสวรรค์ไปรวบรวมบรรดาผู้ที่ทรงเลือกสรร จากทั้งสี่ทิศ คือทั่วโลกนะครับ จากปลายแผ่นดิน จนสุดขอบฟ้า แล้วก็เอามาพิพากษา แล้วก็ประทานรางวัลให้เขา ผู้ที่ เดินอยู่ในคุณงามความดี เป็นคนดี และสำหรับคนที่ไม่ได้ทำความดีเลยนั้น ก็เป็นโอกาสที่พวกเขา จะไม่มีอีกแล้ว และเขาก็จะต้องไปในที่ที่มีปีศาจอยู่ ซึ่ง ไม่มีโอกาสที่จะมาทดสอบตนเองเป็นครั้งที่สองแล้ว ส่วนเรื่องเวลาวันเวลาของการสิ้นพิภพนั้นพระเยซูเจ้าบอกไม่มีใครรู้เลย ฉะนั้นพี่น้องอย่าไปเชื่อคนนั้นคนนี้บอกจะสิ้นพิภพ บางที พายุแรงบางทีฟ้าร้องฟ้าผ่าบางทีน้ำท่วมบางคนก็บอกว่าจะสิ้นพิภพแล้วเหรอ มันเป็นเรื่องของพระ เรา ต้องแก้สถานการณ์เอาเองแล้วก็มีความเชื่อมั่น ดีกว่าที่เราจะมาตีโพยตีพาย พี่น้องครับ ในบั้นปลายชีวิตของเราก็จะเหลืออยู่สองอย่าง คือ สิ่งที่เราได้กระทำต่อคนอื่น มีจิตเมตตาด้วยความรักความเอ็นดูความช่วยเหลือเนี่ยมันจะเหลืออยู่ แล้วก็ ความรักที่เรามีต่อคนอื่นด้วยจริงใจเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่ ส่วนอย่างอื่นนั้น ไม่มีอะไรเหลือแล้ว บ้านอยู่ไหมไม่อยู่ เงินทองที่ฝากเป็นโอ้โหเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยอยู่ไหมหมดไป ของใช้ไม้สอยที่รักมากเลยเนี่ยอยู่ไหมไม่อยู่ ดูที่ดวงอาทิตย์จะอาบแสงดวงจันทร์ดวงดวงดวงจันทร์จะเป็นสีเลือด และดวงดาวจะตกจากท้องฟ้า และโลกของเราก็จะสิ้นสุดในเวลานั้นเอง และสิ่งที่เหลืออยู่นั้นก็คือ คุณค่าของทางฝ่ายวิญญาณฝ่ายจิตใจเท่านั้นเอง มี หมอคนหนึ่งที่เขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าความตาย และคนที่กำลังตาย เป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับบุคคลที่กำลังตาย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บในบั้นปลายชีวิต เขียนเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึก ของพวกเขาเหล่านั้น ในด้านชีวิต และเมื่อพวกเขาแต่ละคนนั้นมองย้อนกลับไป ขณะที่เขากำลังตายนั้นน่ะ หมอคนนี้เขาก็เก็บรวบรวมแล้วก็บอกว่า พวกเขาที่กำลังตายเนี่ย ก็จะเห็นใน ช่วงบั้นปลายชีวิต เหลืออยู่สองอย่างเท่านั้น คือ ในชีวิตของเขาเขาได้รับใช้คนอื่นหรือเปล่าและรักคนอื่นหรือเปล่า ไม่มองอะไรไม่เห็นอีกเลยนอกจากนั้น เพราะของเหล่านั้นมันผ่านไป วัตถุก็จะผ่านไปไม่มีความหมาย สิ่งต่างๆที่เราคิดว่า เราเขียนต่อไปนะครับบอกว่าสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่น ชื่อเสียงโอ้ยหลายคนเนี่ยต้องการเอาหน้าไว้อะไรก็ได้ แม้แต่ในเรื่องของความงามเนี่ยเอาหน้าไว้ก็คือลงทุนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเดี๋ยวก็เอาอันนั้นมากินเดี๋ยวก็เอานี่มาทาเนี่ยเอาหน้าไว้ก่อน ชื่อเสียงล่ะโอ้ยไม่ได้ชื่อเสียงให้เสียไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องกอบกู้เพราะฉะนั้นจะลงทุนเพื่อจะให้มีชื่อเสียงต่อไปเรื่องเงินทองล่ะโอ้ยต้องหามาให้มันมากที่สุดให้มันเกินคนอื่น แล้วก็ ยังมีอีกอำนาจ อำนาจเกี่ยวกับ การที่มีอำนาจเหนือคนอื่นเนี่ยโอ้โหบางคนถือว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ ในบันทึกของหมอคนนั้นบอกว่า คนป่วยทุกคนบอกสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สำคัญเลย ข้อสังเกตที่หมอคนนี้เขียนเนี่ย มันก็ตรงกับที่พระเยซูเจ้าพูดในวันนี้พอดีก็คือว่าบุตรแห่งมนุษย์ ไม่ได้มาเพื่อจะได้ให้คนอื่นรับใช้ แต่พระองค์มาเพื่อรับใช้คนอื่น แล้วก็คำสอนของพระองค์อีกประโยคหนึ่งก็คือ จงรักกันและกันอย่างที่เรารักท่าน ฉะนั้นในพระวรสารวันนี้จึงมาเชิญชวนพวกเราว่า เราจะตายก่อนตายหลัง วันสิ้นพิภพนี่ไม่สำคัญ แต่เป็นการตายที่ต้องมีความหมายสำหรับเราและครอบครัว ถ้ามีคนหนึ่งที่ตายและเป็นคนดีเนี่ยทุกๆคนก็จะบอกโอ้โหคนนี้ไม่น่าไปเร็ว คนนี้โอ้โหไปเล่าถึง คุณงามความดีของเขาแล้วทุกคนชื่นชมยินดีแล้วก็บอกว่าเออไปอย่างนี้เหมาะแล้วล่ะเพราะว่าจะไปอยู่กับเทวดา แต่ถ้าเป็นคนที่ โอ้โหอยู่กับสังคมเนี่ยเป็นทำให้สังคมเดือดร้อน ไหนจะมอเตอร์ไซค์ไปควักเอาท่อไอเสียออกให้มันดังแสบหู คนที่ฟังเนี่ย ไหนจะเอาเด็กสก้อยมาอยู่ข้างหลังแข่งขันกันแบบไม่รู้เรื่องเลยว่าจะตายอย่างไรเนี่ยดูแล้วมันมันทุเรศมาก คือพวกที่ ไม่ได้คิดถึงชีวิตนิรันดรอะไรเลยคิดถึงแต่สนุกสนานในเวลานี้ ฉะนั้นพระวรสารจึงเตือนเราอยู่เสมอว่า จงตื่นเฝ้าและภาวนาเพื่อว่าเราจะได้ไม่ตกในการประจนเราจะได้ไม่ไขว้เขว แล้วก็ถ้าหากว่าพวกเราดำรงชีวิตที่ ไม่ดีเลยเนี่ยทุกคนจะห่วงมาก ตายเมื่อไหร่ก็จะบอกเสียดายอย่างนั้นเสียดายอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ เวลานั้นไม่ทันแล้ว ทุกอย่างมันจะต้องปรากฏ และตัวเองก็จะต้องไปอยู่ในที่ที่ตัวเองเลือกไว้ ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่าน ได้พบกับสวรรค์สักวันหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์